ADOR บริษัทในเครือของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง HYBE ที่มีมินฮีจินเป็น CEO โดยปั้นวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง NewJeans จนโด่งดังกำลังมีความขัดแย้งกับบริษัทแม่ โดย HYBE ระบุว่ามินฮีจินมีความพยายามที่จะแยกตัวออกจากบริษัทแม่ โดยเข้าหานักลงทุนเพื่อหาช่องทางในการซื้อหุ้นของ HYBE ใน ADOR โดยผู้บริหารของ HYBE ค่ะได้เรียกร้องให้ ADOR จัดการประชุมผู้ถือหุ้นอย่างเป็นทางการ เพื่อตำหนิมินฮีจิน และเรียกร้องให้มินฮีจินลาออกค่ะทั้งนี้หลังเกิดข่าวปัญหาระหว่างมินฮีจินและ HYBE ทำให้ราคาหุ้นของ HYBE ดิ่งลงทันที โดยลดลง เจ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมามินฮีจินได้แถลงการของค่าย ADOR พร้อมยืนยันที่จะไม่ลาออก โดยมีความว่า BelifeLab ค่ายในเครือ HYBE พยายามที่จะลอกเลียนแบบแนวเพลง และเอกลักษณ์ของ NewJeans ด้วยการสร้างวง ILLIT ซึ่งเปิดตัวในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทั้งการทำผม การแต่งหน้า เครื่องแต่งกาย รวมถึงการออกแบบท่าเต้น การถ่ายภาพ วิดีโอ และการปรากฏตัวในงานอีเวนต์ นอกจากนี้มินฮีจินได้กล่าวโทษบังชีฮยอก ผู้ก่อตั้ง HYBE ซึ่งเป็นผู้ดูแลการถ่ายทำ อี พี เดบิวต์ของ ILLIT โดยกล่าวว่า ADOR ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับทัศนคติของ HYBE ที่มีต่อ NewJeans รวมถึงปัญหาการลอกเลียนแบบของ ILLIT อย่างไรก็ตาม HYBE และ BelifeLab ปฏิเสธที่จะรับทราบการกระทำความผิดใดๆ เพียงแค่หาข้อแก้ตัวและชะลอการรับผิดชอบ มินฮีจินระบุด้วยว่า HYBE ได้แจ้งเธอว่าตำแหน่งจะถูกระงับ เนื่องจากการเลิกจ้าง โดยอ้างถึงความกังวลว่าการกระทำของเธออาจสร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญต่อมูลค่าองค์กรของ ADOR ฉันไม่เข้าใจว่าการกระทำที่ถูกกฎหมายที่มุ่งรักษาความสำเร็จทางวัฒนธรรมของศิลปินในเครืออย่าง NewJeans นั้นถูกบิดเบือนไปในทางที่ขัดต่อผลประโยชน์ของ ADOR หรือความพยายามที่จะแย่งชิงสิทธิ์ในการจัดการอย่างไร มินฮีจินกล่าวค่ะสำหรับมินฮีจินค่ะเป็นผู้กำกับศิลป์และนักออกแบบกราฟิก และยังเคยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ เอส เอ็ม Entertainment ซึ่งเธอรับผิดชอบในการสร้างแบรนด์ให้กับวงต่างๆ อย่างเช่น Girl Generation SHINee เอฟ เอ็กซ์ เอ็กโซ และ Red Velvet ค่ะ